ต้องมีสักครั้งในชีวิต ที่เรายืนดูน้ำหยด เมื่อหนึ่งปีก่อนผมได้โพสต์รูปกับข้อความนี้ไว้ แต่ก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรกับการกระทำของตัวเอง พอย้อนกลับมาคิดดูดีๆแล้ว การที่เรามองน้ำหยดเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ หรือเหตุการณ์ที่ต้องเกิดขึ้นในชีวิตของเรานี่หว่า ผมจะลองหาข้อมูลดู ต้องมีสักครั้งในชีวิตที่ดูน้ำหยด ไม่เจอสิ่งที่เราตามหา แต่มันก็ใกล้เคียง น้ำแอร์หยด ถ้าใครเคยประสบปัญหาน้ำแอร์หยดเนี่ย แล้วคุณไปมองมันที่มีน้ำแอร์หยดมาจากแอร์ นั่นแหละครับ คุณมองน้ำหยดเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว น้ำหยดเป็นเหตุการณ์ที่แฝงตัวอยู่ทุกที่ แต่เราไม่ได้ทันได้สังเกตมัน เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากอย่างเช่น การบิดผ้าเพื่อจะไปถูอะไรสักอย่าง รดน้ำต้นไม้ การปรุงอาหาร แม้กระทั่งตอนเราเปียก ตอนฝนตกก็เช่นกัน ตอนกินน้ำยังจะมีอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะเกินไปละ ไม่มีการวิจัยออกมาอย่างเป็นทางการ ว่าในช่วงชีวิตของคนเราต้องมีการมองน้ำหยดเกิดขึ้น เพราะมันคือเรื่องจริง ไม่มีใครมาวิจัยเรื่องโดนมีดบาดและเจ็บหรอก จริงไหม เพราะมันคือเรื่องจริง น้ำหยดก็เช่นเดียวกัน ทุกคนเคยมองน้ำหยดตอนไหนกันบ้าง ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ มาแชร์กันด้วย